เดี๋ยวจะมาลองดูนะครับ ว่าตัว แปดร้อยห้าสิบ นิวตันจะถอดล้อรถที่ยิงด้วยบล็อกลมออกไหม แบต หก แอมป์ อืม ตัวนี้ ตัวนี้กันแล้วกัน ไม่ออก ไม่ออก ยิงไม่ออกนะครับ ลองให้ดูแบต แบตเต็ม น่าจะใช้กับพวก มอเตอร์ไซค์หรือพวกรถเก๋งได้อยู่